น้องซาตินขอแก้มือกับเต้บ้านสวนนะครับปลายปีนี้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับและวันนี้ผมตั้งใจจะเอาเครื่องเวฟปีศาจคันนี้นะครับมาใส่ที่น้องซาตินนะครับจะเดือดแค่ไหนมาดูกันเลยนะครับ
แกไม่รอดแน่ โคตรดังเลย
เกรงใจชาวบ้าน
โอ้ยตายแล้ว
แต่คันนี้แหละที่เราจะมาล้มงามัน
ลมช้าง
อ้าวล้มช้าง
ใครที่มาก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับตามนี้นะแกไม่รอดแน่ผมไม่กลัวนะครับแต่ผมไม่ได้ให้อันนี้ผมจะให้อันนี้แทนอันนี้คือผมไม่กลัวนะครับเจอผมรับทันทีนะครับบอกว่ามาก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้นะครับผมขายนะฮะไม่ได้แจกนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทส่งฟรีนะครับสติ๊กเกอร์เกรดพรีเมียมสะท้อนแสงแบบนี้สวยๆนะครับมันจะมีเหลื่อมๆติดกับสีเทาก็หล่อติดกับสีขาวแบบนี้ก็ได้สั่งได้เลยนะครับที่แฟนเพจแล้วก็ไลน์ด้านล่างนี้ที่ขึ้นให้นะครับรีบทักมานะ
ล้มช้างเอางา
ไอ้ยะ
เพราะว่าคันนี้เนี่ยเวฟปีศาจที่ว่ามี ดี เอ็น เอ คล้ายๆกับแชมป์ เอ็น จี โอ ปีนี้
เอ้า
เฮ้ย
ช่างเต้เหรอเต้บ้านสวน
ใช่ ไม่ใช่เต้
อ๋ออ๋อเต้คีเดีย
เค ดีอาร์เต้ เคดี อาร์ สีสีสีอะไรสีอะไร
อ๋อ น้ำเงิน
อ่าเครื่องนี่ เค ดี อาร์ นะครับ
อ๋อ
ใช่ส่วนใหญ่เป็นของ เค ดี อาร์ หมดเลย
จริงเหรอ
อันนี้แหละใช่เดินเข้าไปดูเลยครับ ฮะ
อ๋อ ไม่เห็นอะไรเลย
ผมไม่ใช่
มันบัง
มันอยู่ข้างใน
ตรงนี้ใส่ซาตินได้ปะ
ได้แปลงหูเลย
จริงเหรอ
เราแปลงหูเลยเราจะเป็นฝันร้ายแปดร้อยไม่เอาฝันร้ายหกห้าศูนย์ เออ
เดี๋ยวมีดราม่าจะเป็นฝันร้ายแปดร้อยเหรอ
ใช่จะเป็นฝันร้ายแปดร้อย
เอาดิ อุ้ย เอาดึงอะไร อุ้ยมันรุนแรงเกินอ๋อนี่คือโฉมหน้าเครื่องปีศาจ
เกือบแปดสิบอ่ะ
เกือบแปดสิบ
ใช่
โอ้นี่โฉมหน้าเครื่องเวฟปีศาจแล้วเดี๋ยว
ใช่
โอ้แล้วเมื่อกี้ดึงดึงดึงแรงนึกว่าเครื่องหลุดมาด้วย
มันไม่หลุดไม่หลุด
โอ้ยก็เกินไป
ก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยนะครับได้เครื่องปีศาจออกมาแล้วนะครับ
เออ นี่เหรอเครื่องปีศาจจะว่าไปแล้วมันก็ หนักเหมือนกันการล้มช้างเอางานะครับสุดท้ายงาออกไปแล้วนะฮะอยู่ตรงนี้ พองาออกมาแล้วปุ๊บเหลือสภาพแบบนี้นะฮะนี่ จากที่ เรียบร้อยแบบว่าหล่อๆนะดับไม่ดับดับไม่ดับโอ้โหเสียงลั่นมาก ตอนนี้เหลือแค่นี้เออลืมบอกไปนะฮะไหนๆก็รื้อออกแล้วนะครับชุดสีที่ผมขายด้วยนะครับอันนี้เซตนี้นะฮะหัวแหลมนะครับสีน้ำเงินดำแบบนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับติดต่อเข้ามาด่วนๆนะฮะเบอร์ด้านล่างนี้เบอร์ของทองดีคนตกปลานะครับและส่วนอย่างที่สองนะฮะคือท่อท่อนี้เหมาะสำหรับลูกเจ็ดสิบสี่ขึ้นไปแต่ต่ำกว่านั้นก็ใส่ได้ถ้าใครอยากจะใส่เพราะว่าขายถูกมากๆแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองนี่ หนึ่งพันห้าร้อย ตามนี้นะฮะ ชุดสี่พันห้าร้อย ท่อก็ หนึ่งพันห้าร้อย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสมมติว่าใส่ในเรื่องของเครื่องใหญ่เข้าไปผมมองว่าเออมันอาจจะแบบดีขึ้นกว่าเดิมหลายสิ่งหลายอย่างนะก็มันเป็นสิ่งที่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกับกล้องอยู่เนี่ยก็ถือไปก่อนดี
ระวังไม่ได้เหรอ
ผม ผมมองว่าการที่เราใส่เครื่องบล็อกนี้นะฮะเป็นเครื่องปีศาจนะครับวางก่อนก็ได้วางก่อนวางก่อนโอเคโอเค
โอเค นึกว่าจะไม่เห็นใจ
อ่า
นิ้วนิ้ว
หนาเตอะเลยความใหญ่อ่ะเนาะทองดี หนักไหม เท่าที่เรามานั่งพิจารณากับทองดีก็เออทำสีเขาซะหน่อยนะทำสีเขาสวยๆ
เนี่ยสีเขียวหมดเลยเนี่ย
แล้วก็ อืมใช่ต้องเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรหมดเลยตำแหน่งของการวางมันน่าจะคล้ายผ้าห่มเนาะใช่น่าจะคล้ายผ้าห่มแหละแล้วก็เพราะว่า มันก็มีคนอยากให้ไอเราอะกลับมาทำห้าสามลงพันเมตร เอ็น จี โอ ไงสำหรับปลายปีเนี้ย
ที่มีคนด่าอีกใช่ไหมเนี่ย
แม่งด่าเต็มเลยไม่ไอคลิปนั้นที่เราแบบโดนเขาเขาก็นั่นแหละถากถางอะไรพวกนี้แต่ไม่เป็นไร มันก็ ก็เลยเอออยากลองอะไรใหม่ๆดูถ้าสมมติว่ามีคนแบบอยากให้น้องซาตินหรือว่าทีมงานของพวกผมเนี่ยแบบลง เอ จี โอ ก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะผมก็รู้สึกแบบ ถ้ามีความต้องการแต่พอดีเกินๆไปละในในเฟซ พอดีเกินๆไปละลงคลิปสั้นๆไปว่าว่าเออจะกลับมาอย่างนั้นงี้ก็เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันว่ามี feedback อะไรมา เฮ้ยก็ลงคลิปว่าเราจะแขวนเครื่องตัวนี้ใส่น้องซาตินไงใช่ฝันร้ายแปดร้อยแต่ว่าเต้บ้านสวนมาว่ะ
เฮ้ยเป็นเรื่องอะจริงเหรอ
เต้บ้านสวนติดเรื่องเขาบอกว่าจะวางเครื่องไหนบอกจะมาแก้รุ่นห้าสาม
เออว่ะ
จะกลับไปห้าสามเราต้องทำหูใหม่ใช่ไหมถ้ามุดเราแขวนลึบแขวนแขวนปุ๊บแล้วไงต่อ
เขาห้าม ทำเกี่ยวกับเพราะว่ามัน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 
อ๋อคือมีการตัดเจาะล้อเจียไม่ได้
ใช่เพราะว่ามันจะ
ย้ายตำแหน่งเครื่องก็ไม่ได้
มันมันมีคนย่นย่นเครื่องถอยหลังอีกไง
อ๋อเข้าใจแล้วมันทำให้ฐานล้อมันดู
ใช่ ใช่เขาอยากให้มัน เดิมที่สุดอะก็คือห้ามมีรอย
อ้าวชิบหายแล้ว
มันจะเหมือนการดัดแปลง
ถ้างั้นก็เปลี่ยนคันนะดิถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าจะลงใช่ไหมเอาไงดีท่านผู้ชมเต้เขาอยากให้เรา กลับมาว่ะเฮ้ยเต้บ้านสวนเขาอยากให้เรากลับมานะฮะบอกจะมาแก้ห้าสามเอาไงดี
โอ้โหเลือขนาดนี้นะ
แม่งรื้อทั้งวันเลยฮะเอ้ยเฮ้ยหรือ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 รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเฮ้ยหรือว่าจะอย่างนี้ดีวะเพื่อนฮะเครื่องเครื่องนี้เราก็ทำมาแต่เครื่อง
หลายตังค์
แต่เครื่องนู้นมันแรงกว่าไงเป็นเครื่องเวฟปีศาจไงเออว่ะเฮ้ยได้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 เออเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องไอ้ผ้าห่มออกแล้วก็ใส่เครื่องปีศาจเข้าไปแล้วส่วนคันนี้ทำยังไงซาติน เอาเจอกับเต้บ้านสวนไหมต้องได้เจอว่ะท่านผู้ชมถ้างี้คงต้องเก็บซาตินไว้ก่อนเอาไว้ลงแข่ง
ปีนี้
เอ็น จี โอ พันเมตรกับเต้บ้านสวนนะรู้สึกมีไฟอีกครั้งแล้วว่ะเฮ้ยเขามาเขามาเขามาอย่างนี้มันเหมือนกับเชื้อเชิญเนี่ยไม่รู้นะโอ้คือเต้บ้านสวนนี่กะอยากจะเจอเราอีกรอบนะผมพูดตรงๆนะไม่ได้พาดพิงอะไรใครรู้สึกว่ารถเขาทุกทุกคันใช่ไหมที่ว่าติดระดับหมดของเขาทั้งหมดเลยใช่ไหมก็มีรถเสียยูรถเอเมกชาติรถบังลิกเนาะ
ใช่
โอ้โหมีแต่ตึงๆทั้งนั้นเลยแต่ปีนี้เราจะไม่ยอมว่ะ โอเคไหม
เอาสิ
งั้นเก็บไว้ก่อนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวแขวนเครื่องนี้เลยเอาเครื่องปีศาจมาแขวนใส่น้องผ้าห่มเลยเปลี่ยนแผนละเปลี่ยนใหม่เลยทุกอย่างมันเป็นไรไม่เป็นไรมันพลิกแพลงได้
ไหวก็ไหว โอเค
อย่างน้อยเราก็มีวัตถุดิบแล้วสบายแล้วในที่สุดก็ได้บทสรุปประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะโอ้ถ้าเต้ไม่ทักมานี่เราเตรียมส่งลงกลึงทำหูยึดแล้วนะเนี่ยเพราะว่าโดยส่วนตัวชอบเครื่องตัวนี้มากสองคนคิดว่าน้องซาตินจะวิ่งหกสิบฟุตเนี่ยออกตัวได้ดีไหม
เดียว
เดียว
เฮ้ยไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยเป็นไงวะเมื่อกี้ออกไปได้เหรอ
วิ่งไม่ได้รถมันวิ่งไม่ได้เลย
ทำไมวิ่งไม่ได้อ่ะ
แข็งไป ต้อง
เอ้าโช้ค
ต้องต้องแข็งต้องปรับให้อ่อนกว่านี้
โช้คต้องปรับต้องปรับให้มันเข้ากับตัวเองดีวะ
ต้องปรับ ใช่
ไม่เองอะต้องปรับให้มันเข้ากับตัวขี่เข้าใจเปล่า โอเคเดี๋ยวปรับเลยปรับเลยได้ปรับระดับเท่าไหร่
ปรับไว้สิบสอง
สิบสองเหรอให้พี่ปรับระดับห้านะ
ได้
ระดับห้าเหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่ไงระดับห้าเจอแล้วโอเค ออกมาแล้วโอ้ยสุดยอด เฮ้ยออกได้แล้วเว้ยใช่ไหม เต้บ้านสวนเจอกันแน่นอนเพราะว่าเขาบอกให้ผมจะต้องแก้ ผมก็ต้องแก้ตามนี้ในเมื่อเขาทักมาขนาดนั้นก็ตามนั้นเลยนะครับ เจ้าซาตินกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาลดแล่นนะฮะ รับรองได้ ชอบมากๆเลยนะครับตอนนี้รู้สึกมีไฟอีกครั้งหนึ่งนะ รถเยอะจริงๆ โอเคโอเคไปเจอคลิปใหม่ ไปเจอคลิปหน้าเด้อ
แกไม่รอดแน่ แกต้องตาย